สีน้ำวันนี้ข้าวด้งแซลมอนแบบดุ้งๆ ก็ตามพื้นฐานทั่วไป ลงเฉดที่อ่อนที่สุดก่อน และอย่าลืมเว้นแสง จริงๆ เราสามารถเคลือบทั้งชิ้นไปเลยก็ได้ เพื่อลงคุมน้ำหนักทั้งหมด แต่ว่าเราไม่อยากให้สีอื่นมาทำให้ความดุ้งของไข่แดงของเราลดลงไป และคุณภาพของกระดาษที่เราใช้วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เลยลงเป็นช่องๆ เป็นจุดๆ ค่อยๆ คุมน้ำหนัก ค่อยๆ เบลนด์สี ค่อยๆ แทรกสีเข้าไปทีละนิดทีละนิด จากนั้นก็ทำแบบเดิมกับทุกจุดของภาพ แค่เปลี่ยนสีตาม object นั้นๆ ว่า object นั้นเป็นสีอะไรก็ใช้สีนั้น เราสามารถแทรกสีเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ เพิ่มมิติให้เงาของเราได้ ถึงแม้ว่า object นั้นจะเป็นสีขาว แต่ว่ามันกระทบแสงกับวัตถุต่างๆ เช่นในรูปนี้ข้าวของเราเป็นสีขาว แต่ทำไมข้าวต้องเป็นสีขาวเฉยๆล่ะ มันก็จะดูไม่ชัดดูไม่น่าสนใจ แต่ว่าถ้วยเราเป็นสีน้ำเงิน เราก็จะแทรกสีฟ้าๆม่วงๆลงไปในข้าวนิดหน่อย เพื่อให้รู้ว่าข้าวเนี้ยอยู่ข้างล่างนะ มันเป็นเงาอยู่ แล้วก็เหมือนกับตัวข้าวตรงแซลมอน เราก็ยังสามารถแทรกสีน้ำเงินได้อยู่ดี เพราะว่ามันเป็นเงา เงาติดฟ้า เงา cool tone เพราะฉะนั้นไม่ผิด พอเราเล่นสีจนพอใจแล้ว เราถึงจะมาเก็บ detail ทีหลัง เราไม่แนะนำให้เก็บ detail ตั้งแต่แรก เข้าใจว่าอยากให้มันดูเห็นภาพชัด แต่ว่ามันจะยิ่งทำให้เราหลงทาง หรือเราอาจจะอยากเพิ่มสี เราอาจจะอยากแบบ อุ๊ย ตรงนี้แทรกสีอีกดีกว่า แต่พอมันลง detail ไปแล้ว มันลงสีเข้มไปแล้ว แทรกไม่ได้แล้วจ้ะ ถ้าเราดื้อจะเกิดอะไรขึ้น เราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยมั่นค่ะ สีเข้มที่ลงเก็บ detail ไปแล้ว พอเจอสีอ่อนที่มีส่วนผสมของน้ำปาดปุ๊บ แก สีที่มันหลุดออกมา มันจะเละ แล้ว pigment ที่มันหลุดออกมา มันจะแบบดำๆด่างๆหมองๆอะ กระดาษก็ช้ำอะ และอย่าลืมติดตามกันไว้ ถ้าไม่อยากเป็นผู้ประสบภัยมั่น